อ่ะอ่ะอ่ะนักกล้องกล้องถ่ายทำนักคน ซื้อ สามนะเป็นนี้กี่ก้อนเลย Jadi tu baik lah baik. Diaกี่ก้อนละ
Sudah.
Ya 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 ya. Hmm. Ah. Jadi yo ni lah. No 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 no.
เทพาบีช
ฮะ
สิบ
เดี๋ยวจะพาคุณ
ตุลาสองห้าห้าห้า ปีมะโรง วันนี้วันพุธ
ครบ
พวกเรา
เย้เจอสมบัติแล้ว
ปิดเทอม เลยมาพัก
ผ่าน
ผ่อนกัน เย่เย
แล้วใครเก็บได้เยอะกว่าอยู่ตรงนี้
่
เยอะ
ใครเก็บได้เยอะกว่าชนะ
ได้ไปในใช้เว่นเบอร์
ไม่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 เก็บนี่ ใครเก็บได้เยอะกว่าชนะ
เออก็มาอ๋อสิงเยอะ
<laughs>
ตรงนู้นตรงนู้นติดไป
บ๊ายบาย
เย้ได้แล้ว
ได้แล้วเย้ Masa, Jepun lah sini.
เย้ชนะแล้ว
อืม
แบบนี้ขอไว้หน่อย
ใครหาหินได้เยอะกว่า
ขอไว้หน่อยละแบบนี้อ้าวแบบนี้มันจะโยนมา
นี่ไปนี่
ขณะนี้เที่ยงก
เดี๋ยวมันจะเก็บบนนี้หมดก่อนถอยถอย
Ada mana boleh ada.
ว่าๆ
Ada ingat. Ada ada aku dah waktu. ยืนไปนะ ที่อยากจะให้ลมลมให้อยากจะให้ลมล้อ
ไม่ช่วยกันเลยพวกนี้
ฉันนั่งสมาธิเลยนะ เด็กแบบเด็กเด็กเด็กนะเดี๋ยวจะมันจะนั่งสมาธิ
หมดแล้ว ไปเล่นทางนู้นดีกว่า ฟาตินเมื่อกี้ฟาตินโยนไปยัง
โยนแล้ว
แถวไหน
แบบนั้นแหละที่มัน Eh, apa? เออใช่มาแข่งดำน้ำมาแข่งน้ำต่อ
<laughs>
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หมดพี่ทานอ่ะ
ชนะ มาใครชนะ
เหรอ
ตั้งอะไร เล่นใครแข่งคนนี้แข่งทิต
ถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวเป็นทางก่อน
ตี้อ้าวตอนนี้แข่งทิตตี้ให้สุดอื้อเลย ตอนนี้แข่งทิตตี้ให้สุดอื้อเลยมา เสร็จแล้วเลยเอาชิดที่ตะกี้ตัวเมื่อกี้มาทันนี่
นี่ครับอยู่เทพานะครับตอนนี้เทพาบีช
มา
อืม
เล่นน้ำอยู่ อืมกำลังจะจมน้ำ
<laughs>
เออดูดิก้าดูดิก้าดูดิก้า
ใส่ดีตะกี้อ่ะ
บ
เออทะเลาะกันอยู่นะครับ ตอนนี้ครับ
เออใจดี
ระวังนะครับน้ำตรงที่คนถ่ายทำยืนอยู่จะลึกประมาณสิบห้าเซนนะครับ
น้ำที่คนถ่ายทำอยู่ เป็นสีเขียว น้ำเลือด
น้ำน้ำเลือดแมลงที่ตายแล้วนะคะใช่ดิ
แมลงเยอะแยะ เอาดูนะครับ ดูนะครับ
ดูดูน้ำเลยนะคะได้อยู่เลย
เราดูเลยครับ
ตะกี้ยามาสู้ใส่ดีเลย
น้ำปอง ส่วนส่วนที่สระตื้น
ดูวิวดูวิวต้นไม้หน่อยครับ ดูวิวต้นไม้
ดูไปต้นไม้ทะเลทะเล เป็นนี่ดูยศตรงไม่ล้วนดูวิวต้นไม้
อืมยาวอีกนี่มันนี่อยู่
ดูวิวต้นไม้ที่สวยงาม
ยาว
นี่คนหล่อมาแล้วครับ
มาดำน้ำ อ่าคนที่กำลังถ่ายอยู่นะคะก็เป็นคือเจ้าของถ่ายทำค่ะ
นี่คนที่หล่อมา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา
แล้วครับโอ้โหนี่คนหล่อ
ย
ดูว่าเต้น
มา
กับเต้นว่าเบนนี่
เบนนี่เบนนี่ดู
เดี๋ยวก่อน
ว่าใครดำนั่นนานกว่า
ท้ายที่เบนนี่กระโดดไปถึงไหน
งั้นยี่หมอซื้ออยู่
ตอนนี้ขึ้นไปเลยดีกว่าจะได้รู้
ใครวะ